เบียนนาเล่คืออะไรเมื่อเช้าที่ฉันเจอ พี่น้องอยู่คนหนึ่งค่ะผู้หญิงแกบอกบอกว่าคุณอัญชลีเปิดดูแล้วในคลิปเขาส่งกันมาเยอะเลยเป็นเจ้าภาพแต่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกว่ามันแปลว่าอะไรมันอ่านว่าอะไรแล้วก็เลยบอกว่าเบียนนาเล่เขาบอกแล้วเบียนนาเล่คืออะไรคงจะมีหลายท่านที่สงสัยอยู่เพราะฉะนั้น การที่เราเนี่ยไม่ทราบเนี่ยไม่ใช่ของแปลกเลยค่ะเบียนนาเล่จริงๆเนี่ยมันเป็นการแสดงงานอาร์ตงานศิลปะระดับโลกอะค่ะ ซึ่งมีที่มาที่ไปก็คือเจ้าของลิขสิทธิ์เลยก็คือประเทศอิตาลีและเขาจะจัดกันที่เวนิสนึกออกไหมคะเมืองเวนิสที่เขาพายเรือคอนโดรากันอันนั้นแหละค่ะเมืองเวนิสนั่นเป็นต้นตำรับค่ะนะคะในการที่จะจัดงานเบียนนาเล่แล้วสุดท้ายเนี่ยก็กระทรวงวัฒนธรรมก็ไปเห็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ในระดับสากลในระดับโลกแบบนี้ก็เลยมีแนวความคิดว่าน่าจะเอาลงมาใช้ที่ประเทศไทยเรา เบียนนาเล่แปลว่าทุกสองปีค่ะ นั่นหมายความว่างานอาร์ตงานศิลปะใหญ่ๆระดับโลกอย่างเนี้ยที่เขาเรียกว่าเบียนนาเล่เนี่ยจะมาจัดทุกสองปีในประเทศใดๆก็ตามที่ได้ลิขสิทธิ์ได้สิทธิ์ในการที่จะจัดงานเบียนนาเล่เหล่านี้เป็นต้นประเทศไทยจัดมาแล้วสามครั้งค่ะนะคะเข้าใจว่ากระทรวงวัฒนธรรมตั้งใจไว้ว่าตอนที่เขาประกาศตอนแรกเมื่อหกปีที่แล้วเนี่ยค่ะเอ่อเขาประกาศว่าจะมีห้า ห้าครั้งในประเทศไทยนะคะอ่าสามครั้งจัดไปแล้วครั้งแรกที่กระบี่ครั้งที่สองที่โคราชนครราชสีมาครั้งที่สามก็คือที่เชียงราย ขอบอกนะคะคุ้มมากจงไปเชียงรายค่ะ <laughs> ถ้าใครไปทันช่วงก่อนเดือนมกราสิ้นเดือนมกราเนี่ยจะงดงามมาก เชียงรายค่ะและเราก็ภาวนาว่าเราสนใจ ด้วยการเรียนปรึกษากับทางท่านผู้ราชการจังหวัดคือท่านเดิมแม้เป็นท่านณรงค์วุ่นซิ้วก็ตามนะคะท่านนายกอบจนี่แข็งขันมากเลยนะคะทำความเข้าใจแล้วก็ ตบเกียร์ห้ากันเลยค่ะว่างั้นงานเบียนนาเล่ครั้งที่สี่ขอภูเก็ตเป็นเจ้าภาพแล้วเมื่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของเราท่านใหม่คือท่านโสพลเราไปนำเรียนท่านท่านก็ เอาด้วยเต็มใจมากเลยนะคะท่านก็เป็นหลักเป็นเจ้าเมืองให้กับพวกเราในการจะช่วยกันแสดงความเข้มแข็งค่ะดิฉันเรียนได้เลยค่ะว่าตอนที่เราไป present ที่กระทรวงวัฒนธรรมเมื่อวันที่สิบเอ็ดนะคะจุดเด่นที่สุดที่คณะกรรมการทั้งหมดเนี่ยโหวตให้เราเลยเนี่ยจะเรียกว่ายี่สิบเต็มยี่สิบก็ว่าได้นะคะคะแนนสัมภาษณ์นี่ยี่สิบนะคะคะแนนภาคเอกสารมีสี่สิบกับสี่สิบแล้วเฉือนกันก็ยี่สิบเนี่ยค่ะ จุดที่เด่นที่สุดของภูเก็ตก็คือความสามัคคีความเป็นเนื้อหนึ่งอันเดียวกันเห็นไหมคะไม่ว่าจะเริ่มต้นที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภาคราชการภาคองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคีเครือข่ายพี่น้องประชาชนใครถนัดทำเรื่องอะไรเราก็ทำเป็นจิ๊กซอว์ต่อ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 กันทีเซปแน่นอนนะคะทีเซปก็มาช่วยเราเทียฟ้าก็มาช่วยเราเราจัดงานระดับสากลเราไม่ขี้ไก่ค่ะเขาก็พยายามบอกเขาแต่ความเข้มแข็งของเราเนี่ยเรา strong มากหมายความเข้มแข็งมากงั้นเขาฟังเราทุกอย่างแล้วก็จากที่เรา present เนี่ยเขาบอกว่าภูเก็ตเนี่ย มันเหนือมันมหัศจรรย์มากเลยนะคะที่ทำไมภาคีเครือข่ายทุกเครือข่ายเนี่ยสามารถรวมตัวกันได้ดีขนาดนี้ดิฉันก็บอกเขาบอกบอกว่าเราเคยผ่านวิกฤตมาด้วยกันหลายครั้งแล้ววิกฤตโชกโชนมากวิกฤตครั้งแรกคือสึนามิวิกฤตครั้งที่สองคือโควิดโรคระบาดกับโรคไม่มีสักบาททำเอาเจียนตายกันทั้งเกาะนะคะแต่ในที่สุดเราก็จับมือกันเข้มแข็งอ่ะฝ่าวิกฤตจนเรายืนขึ้นมาได้แล้วครั้งนี้เราก็จะขับเคลื่อนเมืองไปด้วยกันเพื่อให้เมืองภูเก็ตเป็นเมืองศิลปะแห่งการสร้างสรรค์อย่างแท้จริงให้ได้หนึ่งในยุทธศาสตร์นั้นก็คือเราจะต้องบิดงานเบียนนาเล่ มาให้ภูเก็ตเป็นเจ้าภาพให้ได้ หากจะถามต่อไปค่ะว่าแล้วได้ประโยชน์อะไร งานเบียนนาเล่พี่น้องหลับตาแล้วก็คือประมาณต้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านนายกเรวัตก็ตั้งฤกษ์ไว้อย่างนั้นนะคะนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องพึ่งท่านนายกเรวัตมากเพราะเข้าใจเรื่องเบียนนาเล่แล้วไม่ต้องเปลี่ยนตัวหมายความว่าไปเลยนะคะอันนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะว่าแล้วเราได้อะไร สิ่งหนึ่งที่ดิฉันคิดนะคะว่าถ้าเราได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานเบียนนาเล่เนี่ยสองปีจากนี้ไปเนี่ยเราต้องเตรียมความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพให้ได้จริงๆอย่างที่ราคาคุยที่เราไปคุยกับเขาไว้ สิ่งแรกที่เราจะได้รับก็คือการยกระดับคุณภาพของเมืองค่ะ ภูเก็ตของเราเมื่อก่อนเป็นเมืองท่องเที่ยวในระดับ โลกอยู่แล้วแต่เป็นต้นทุนทางธรรมชาติถูกไหมคะหาดทรายชายทะเลสวยงามนู่นนี่นั่น แล้วเราก็ชิงที่หนึ่งมาตลอดของโลกในเรื่องของทุนทางธรรมชาติเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเกิดโควิดค่ะเราก็มาคิดว่าเราจะเติมจุดแข็งของเราเพิ่มมูลค่าของเมืองเพิ่มด้วยอะไรได้ จุดที่เข้มแข็งที่สุดก็คือศิลปะและวัฒนธรรมของภูเก็ตพระนากัน วิถีชีวิตของบ้าบายองยาอย่างที่เราทราบนะคะ อย่างนี้เป็นต้นจึงเป็นที่มาที่เราจัดพระนากัน Festival อย่างที่เห็นนึกออกไหมคะเราก็จะข้ามก้าวกระโดดไปเป็น Festival City ต่อก็คือเมืองเทศกาลด้วยต่อไปก็เมืองศิลปะและวัฒนธรรมโอ้ อย่างนี้แหละค่ะเมืองท่องเที่ยวระดับโลกเราต้องไม่ไม่หลับอะค่ะหมายความว่าต้องมีสิ่งใหม่ๆมาเติมเต็มให้กับนักท่องเที่ยวตลอด เราก็เลยตั้งใจค่ะว่าจะเพิ่มมูลค่าของเมืองก็ด้วยการขับเคลื่อนเมืองไปสู่เมืองศิลปะแห่งการสร้างสรรค์อย่างแท้จริงมาต่อยอดด้วยศิลปะและวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นระดับของเมืองเราต่อไปในอนาคตก็จะกลายเป็น World Art and Culture ใช่ไหมคะก็คือเมืองศิลปะและวัฒนธรรมระดับโลก Destination ต่อไปนักท่องเที่ยวที่ชอบชายหาดธรรมชาติสวยงามก็จะมาค่ะคนที่อยากจะ local touch อยากจะดูความเป็นอารยะเสพศิลป์ที่มากขึ้นก็จะมาของเรางั้นเราก็จะได้นักท่องเที่ยวที่มาได้เรื่อยๆแล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวที่มีอารยะสุนทรีในอารมณ์ประมาณนี้ค่ะอันนี้เป็นการยกระดับเมืองอันที่สองอันนี้สำคัญค่ะท่านผู้ราชการจังหวัดกับท่านนายกแล้วก็ท่านนายกเทศมนตรีหรือว่าอปททั้งหลาย ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าการยกระดับคุณภาพของเมืองอะค่ะแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขปัญหาของเมือง เราควรจะต้องเตรียมความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพ เรื่องของสาธารณูปโภคสาธารณูปการต่างๆ เราก็จะได้ถือโอกาสนี้อ้างเอาว่าเราจะเป็นเจ้าภาพในการจัดเบียนนาเล่แล้ว เราจะต้องรองรับนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นประมาณ สี่ถึงห้า ล้าน ตามตัวเลขที่เราไปบอกเขาไว้ อย่างเงี้ยเป็นต้น จาก สิบ ล้านกลายเป็น สิบสี่ ล้าน สิบห้า ล้าน เพราะฉะนั้นเมืองเราต้องโอเคอ่ะ ใช่ไหมคะ ต้องโอเค ชุมชนเจ้าบ้านที่เข้มแข็งเรามีแล้ว แต่ไอ้สาธารณูปโภคสาธารณูปการที่รัฐจะต้องมาลงทุนให้เรามาได้แล้วภายใน สอง ปีนี้ แล้วก็สร้างให้เสร็จก่อนเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนี้เป็นต้นค่ะ ดิฉันคิดว่าท่านนายกเรวัตเองตั้งใจมากในเรื่องของปัญหาจราจร ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ทำไปได้เยอะมากแล้วนะคะ เพียงแต่ท่านยังไม่ได้เล่าให้เราฟังเท่านั้นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องรถไฟฟ้ารางเบา เราขาดอยู่ก็คือระบบขนส่งมวลชนขนาดใหญ่ถูกต้องไหมคะ ที่จะขนคนเข้าเมืองเราเยอะๆ เราไม่มีไซส์ขนาดใหญ่ อันนี้ค่ะ เราจะต้องไปขบคิด ดิฉันฟังแว่วๆแว่วๆมานะคะ ว่าว่าจริงๆอ่ะถ้าปล่อยให้พวกเราทำท้องถิ่นทำกันเองเราทำได้ แต่ครั้นี้ขออย่างเดียวขอสัมปทานถนนมาให้เรา คุณไม่ต้องเก็บไว้ที่กรุงเทพส่งมาเลย อันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีมานั่นท่านนายกเศรษฐาท่านเป็นท่านแรกเลยนะที่ฉันกดตอนเช้าวันที่ สิบสอง ท่านบอกยินดีกับชาวภูเก็ตที่ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานเบียนนาเล่ในปี สองพัน ใช่ไหมคะในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วเที่ยวนี้ถ้าท่านมาก็เราขอถนนเออขอสัมปทานถนนกลับมาให้ท้องถิ่นเราอ่ะดิฉันคิดว่าพวกเราเอาไหมคะอ่า <laughs> ปรบมือนะคะ แล้วเราก็จะได้ฝากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดไปขอมาเนาะอันนี้คืออย่างเงี้ยค่ะพวกสาธารณูปโภคสาธารณูปการอะไรเราก็เตรียมความพร้อมได้ เมืองเราก็จะได้ถือโอกาส up ขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง อันที่สามที่ดิฉันคิดว่าสำคัญมากก็คือเรื่องของการศึกษา มันจะเป็นประโยชน์มากเลยค่ะกับการจัดเบียนนาเล่คือศิลปินจากทั่วโลกมาแล้ว ศิลปินระดับโลกอะค่ะเขาจะมาสร้างสรรค์ชิ้นงานของเขาไว้ในภูเก็ตของเรา โดยดูบริบทของภูเก็ต ดูวัสดุก่อสร้างในภูเก็ตหรือว่าอะไรก็ตามนะคะที่ที่จะต้องเอามาใช้มารังสรรค์ให้เป็นประติมากรรม มันจะเป็นคล้ายๆภูเก็ตก็จะกลายเป็นตักกศิลา เอาผู้รู้มาอยู่ในเมือง โดยที่จะเปิดโอกาสให้เด็กนักศึกษาเด็กเยาวชนของเราที่สนใจในเรื่องของศิลปะ art ทั้งหลายแหล่ รวมทั้งศิลปินของเราอะค่ะ ศิลปินของเรากว่า หกสิบ ชีวิต ดิฉันต้องกราบขอบพระคุณมาก เพราะว่างานที่เตรียมเรื่องของการไป bid เรื่องเบียนนาเล่มาเนี่ยศิลปินตั้งอกตั้งใจมากนะคะ บอกว่าขอให้ไปช่วยดูพื้นที่จะจัด pavilion งานศิลป์ art แบบที่เชียงราย ดุมดุมกันเลยค่ะ แยกย้ายกันไปช่วยดูจนเป็นที่มาว่าเราจะจัด pavilion ทั้งหมดประมาณ สามสิบหก แห่งด้วยกัน แล้วก็จะมีครัวก็คือบ้านศิลปินเป็นสตูดิโออีก ยี่สิบห้า แห่งนะคะก็ก็อันนี้เป็นสิ่งที่เรา present ไป ศิลปินก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้ค่ะ ก็คือศิลปินก็จะได้เรียนรู้จากจากอะไรนะคะ ศิลปินของโลก ในขณะเดียวกันก็จะได้แรงแสดงชิ้น art ของตัวเองออกไปด้วย และต่อไปมันจะพัฒนาไปสู่การเป็น trade คือการค้ากันได้ในเรื่องของศิลปะ และการศึกษาในเรื่องของการจดลิขสิทธิ์ของของชิ้นงานให้กับศิลปินและก็เด็กๆต่อไป อันนี้คือมุมมองกว้างๆนะคะ แต่ถามว่ามีอะไรอีกดีเยอะไหม มีอีกดีเยอะค่ะ เดี๋ยวไว้เวลาเราลงไปพบกันนะคะ ตามชุมชนและดิฉันจะนำเล่าให้ฟัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาวๆทั้งหลายที่ทำงานหัตถกรรมอะค่ะ ฝีมือทั้งหลายเนี่ย เราสามารถดึงงานอาร์ตนั่นนะมาสร้างหัตถกรรมของเราได้ต่อไปด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะ เป็นเจ้าภาพร่วมกันนะคะ ปีสองพันยี่สิบห้า
ค่ะ
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ คุยกับณรงค์ชื่นนิรันดร์